บทที่16ตอนที่32การซื้อขาย อะไรคือวิธีที่ดีที่สุดในการได้ราคาสูงสุดสำหรับสินค้าของเขา ฉันจะต้องพึ่งพาเครือข่าย เขาค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับวิธีการขายสิ่งของ โดยอ่านแต่ละบทความอย่างถี่ถ้วน อ๋อพันธมิตรหงส์ หลัวเฟิงองไปที่หน้าจอและขมวดคิ้วตามนี้ สิ่งของที่หายากและมีค่าที่สุดในมนุษยชาติมักจะถูกจัดการภายในพันธมิตรหงส์ สมบัติเหล่านี้หมุนเวียนอยู่ในกลุ่มนักรบที่มีอำนาจจำนวนมากในพันธมิตรนี้เท่านั้น และมีเพียงพวกมันเท่านั้นที่สามารถให้ราคาสูงอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามฉัน ไม่ได้รับเชิญให้เป็นพันธมิตร หลังจากครุ่นคิดอยู่สักพักเขาติดต่ออาจารย์ของเขาทันทีทรูหยันลิงหุ้มเกราะสีทองปรากฏขึ้นบนหน้าจอ มันคือทรูหยันดวงตาของเขาราวกับสายฟ้าเมื่อพวกเขามองไปที่หลัวเฟิง เขาหัวเราะและพูดว่า ศิษย์ที่รักของฉันทำไมคุณถึงติดต่อฉันพูด ทรูหยันยิ้มแบบนี้นี่เอง หลัวเฟิงกล่าวอย่างรวดเร็ว ฉันได้ของมีค่ามาจากสงครามนอกเขต แต่ฉันไม่ต้องการที่จะขายให้กับแผนกซื้อของ โลกจักรวาลเสมือนฉันต้องการขอความช่วยเหลือจากคุณ เพื่อช่วยฉันขายให้กับพันธมิตรหงส์ ทรูหยันขมวดคิ้ว ส่งพันธมิตรหงส์เพื่อขาย หลัวเฟิงพยักหน้า พันธมิตรหงส์ไม่ธรรมดาเลยนะ ทรูหยันเตือน พวกเขาเป็นพันธมิตรที่ยิ่งใหญ่ที่ก่อตัวขึ้นโดยมนุษย์เป็นหลักกับนักรบที่ทรงพลังจากเผ่าพันธุ์อื่น อย่างน้อยต้องมีระดับจักรพรรดิถึงจะเป็นสมาชิกได้ แม้แต่ตำแหน่งตัวตนอมตะ นักรบจำนวนมากกำลังต่อสู้เพื่อส่งขุนนางภาคและอมตะที่นั่น มีนักรบผู้ทรงพลังจำนวนนับไม่ถ้วนถูกรวบรวมอยู่ภายใน ข้อตกลงเป็นเรื่องปกติฉันทรูหยัน รู้จักนักรบมากมายในนั้นไม่ใช่ว่าฉันช่วยคุณไม่ได้ฉันมีเพียงคำขอเดียวเท่านั้น และมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นล้ำค่าไม่อย่างนั้นฉันคงเสียชื่อเสียงไป ทรูหยันกล่าวว่า อะไรถือเป็นสมบัติหลัวเฟิงถาม มีค่าผสมอย่างน้อย 1,000 ล้านองค์ประกอบขึ้นไป เขาตอบถ้ามันไม่คุ้มขนาดนั้น อาจารย์ นี่คือรายละเอียดเกี่ยวกับสินค้าของฉัน ฉันจะส่งให้คุณ หลัวเฟิงส่งจดหมาย สินค้าเหล่านี้ แผนกจัดซื้อของบริษัทเสนอองค์ประกอบแบบผสมให้ฉัน 4.6 พันล้านรายการ 4.6 พันล้าน ครูหยานตกตะลึงจ้องมองลูกศิษย์ของเขาอย่างหนักบริษัทจะให้ราคาต่ำที่สุดแก่คุณอย่างแน่นอน แต่ราคาเพียง 4.6 พันล้านเท่านั้นลูกศิษย์ของข้าเจ้าขโมยมาจากใคร ได้ทรัพย์สมบัติของจักรพรรดิเช่นนั้นหลัวเฟิงยิ้มทรูหยันเริ่มดูข้อมูลฮีฮีฮี อัศวินหุ่นยนต์สร้างอาวุธพิเศษนี้ขึ้นมาหรือนี่คุ้มมากทรูหยันพยักหน้าลูกศิษย์ของฉัน ทิ้งไว้ให้ฉันฉันจะขายมันให้ราคาสูง55ฉันฉลาดที่จะมีคุณเป็นนักเรียนของฉันหลัวเฟิงยิ้ม เร็วที่สุดคือครึ่งวันช้าที่สุด 3-5 วันแค่รอสายจากฉันปะ ทรูหยันยกเลิกการเชื่อมต่อและไปดำเนินการตามความโปรดปรานอันที่จริงแล้วการซื้อขายในข้อตกลงใหญ่ๆนั้นให้ความรู้สึกถึงความสำเร็จทรูหยันใช้เวลานับไม่ถ้วนในเมืองปฐมที่วุ่นวาย เขาแทบไม่เคยได้รับการจัดการเช่นนี้เขามีความสุขจริงๆที่ได้ทำงานกับข้อตกลงดังกล่าวกับพันธมิตรหงส์ โดยผ่านสายสัมพันธ์ของเขาเพื่อให้ได้ราคาสูงหลัวเฟิงใช้เวลากับทรูหยัน และผู้นำเมืองความวุ่นวายในขั้นต้นหลัวเฟิงใช้เวลากับทรูหยันเป็นเวลานานเนื่องจากตัวละครของทรูหยันตรงไปตรงมาหลัวเฟิงรู้สึกผ่อนคลายและเป็นมิตรกับเขาเสมออย่างไรก็ตามกับหัวหน้าเมือง เขารู้สึกกดดันอย่างมากเขาต้องรักษาความเคารพอย่างเต็มที่เสมอดังนั้นสำหรับบางเรื่อง หลัวเฟิงค่อนข้างจะมองหาทรูหยันมากกว่าที่จะรบกวนผู้นำเมืองเว้นแต่เป็นเรื่องใหญ่ เขาไม่กล้ารบกวนผู้นำ ช้าที่สุดน่าจะเป็น 3-5 วันหลัวเฟิงนั่งอยู่หน้าโต๊ะและแตะหน้าจอเบาๆงั้นฉันจะเรียนเรื่องสแกนเนอร์หวา ข้อมูลรายละเอียดและตัวเลขปรากฏขึ้น SF Red 01 102,983 พื้นที่สแกนที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 1,000 ล้านกิโลเมตรต้องการ 5 ล้านคะแนน ส่วนลดต่ำสุด 5% สูงสุด 10% คุณได้ 6% SF Red 01 102,983 พื้นที่สแกนเส้นผ่านศูนย์กลาง 300 ล้านกิโลเมตร ต้องการ 4 ล้านคะแนน ส่วนลดต่ำสุด 5% สูงสุด 10% คุณได้ 6% S ดู 01 000001 พื้นที่สแกนเส้นผ่านศูนย์กลาง 1,000 ล้านกิโลเมตร ต้องการ 50,000 ล้านคะแนน ส่วนลดต่ำสุด 5% สูงสุด 10% คุณจะได้รับ 6% S ดู 02 000001 พื้นที่สแกนเส้นผ่านศูนย์กลาง 300 ล้านกิโลเมตร ต้องการ 40,000 ล้านคะแนน ส่วนลดต่ำสุด 5% สูงสุด 10% คุณได้ 6% A 111 192,039 พื้นที่สแกนเส้นผ่านศูนย์กลาง 100 กิโลเมตร ต้องการ 1 ล้านคะแนน ส่วนลดต่ำสุด 5% สูงสุด 10% คุณได้ 6% A 112 2 192,039 พื้นที่สแกนเส้นผ่านศูนย์กลาง 20 กิโลเมตร ต้องการ 800,000 คะแนน ส่วนลดต่ำสุด 5% สูงสุด 10% คุณได้ 6% สแกนเนอร์ส่วนใหญ่แบ่งออกเป็น2ประเภท 1 มีพื้นที่ขนาดใหญ่ปกติประมาณ 100 ล้านกิโลเมตร 300 ล้านกิโลเมตร และมีเส้นผ่านศูนย์กลาง 1,000 ล้านกิโลเมตร ยิ่งดีเท่าไหร่ก็ยิ่งมองเห็นพื้นที่ได้มากขึ้นเท่านั้น เช่นประเภท 300 ล้านและ 1,000 ล้านกิโลเมตร อีกประเภทเป็นพื้นที่ขนาดเล็กปกติเส้นผ่านศูนย์กลาง 10 กิโลเมตร 20 กิโลเมตร และ 100 กิโลเมตร สูงกว่า 20 กิโลเมตร และ 100 กิโลเมตร ยานลำใหญ่ จุด จุด สามารถสแกนยานอวกาศจากระยะไกลได้ มันง่ายกว่าในการติดตั้งสิ่งเล็กๆ โดยปกติสำหรับพื้นที่ลับของจักรวาล มันสแกนพื้นที่เล็กๆได้ดีมากเนื่องจากพื้นที่มีขนาดเล็กจึงสามารถสแกนในระดับที่สูงขึ้นได้ ถือ หลัวเฟิงอ่านข้อมูลต่อไป เครื่องสแกนระดับสูงจำนวนมากมักไม่สามารถใช้งานได้แม้แต่กับสมาชิกในภูมิภาคปฐมภูมิ อย่างไรก็ตาม หลัวเฟิงสามารถมองเห็นทุกอย่างได้ แต่เขาไม่สามารถแม้แต่จะจ่ายมันได้ เมื่อเขาเห็นว่าพวกเขาต้องการคะแนน 10,000 ล้านหรือแสนล้าน เขาก็ได้แต่มองตาปริบๆ ราคาไร้สาระถึงแม้ส่วนลดของฉัน ฉันก็ยังไม่สามารถจ่ายได้ หลัวเฟิงครุ่นคิดคราวนี้ฉันควรซื้อเกรดอะไรดีระดับ10 ล้านคะแนนระดับกว่า100 ล้านคะแนน 1,000 ล้านคะแนน อัญประกาศคู่ ย้อนกลับไปตอนที่เขาซื้อเครื่องสแกนในเมืองที่วุ่นวาย เขาไม่มีประสบการณ์อะไรเลย เขาดูข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับเครื่องสแกนที่ใช้ในสงครามนอกพื้นที่อย่างหมดจดและซื้อมันมา อย่างไรก็ตาม การอยู่ที่นี่มานานกว่า 1,000 ปีและประสบกับความสูญเสียเขารู้ดีว่าเขาต้องการอะไร ฉันมันโง่เกินไป ไม่จำเป็นต้องมีเครื่องสแกนขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 1,000 ล้านกิโลเมตร ฉันแค่ต้องการพื้นที่ 300 ล้านกิโลเมตร ฉันจะซื้อเครื่องสแกนเฉพาะพื้นที่ขนาดเล็กด้วย มันจะมีประโยชน์กับฉันมากขึ้นเมื่อฉันอยู่ใกล้ เครื่องสแกนทั้งสองเครื่องจะเสริมกันเมื่อใช้ทั้งสองเครื่อง สำหรับพื้นที่ขนาดใหญ่ ผมมีทางเลือก2ทาง หนึ่งในนั้นคือ 2,000 ล้านคะแนนส่วนระดับที่สูงกว่าคือ 6,000 ล้านคะแนนส่วนอันเล็กๆนั้นผมก็ต้องเสียเงินไม่น้อยเหมือนกัน เขาคิดว่า มาดูกันว่าอาจารย์ของฉันสามารถนำเข้าสินค้าของฉันได้มากแค่ไหน หลัวเฟิงมีหลายอย่างที่เขาต้องการซื้อสิ่งที่เร่งด่วนที่สุดคือเครื่องสแกน เขายังต้องการบำรุงเถาวัลย์เมฆาติดต่อและรายการอื่นๆอย่างไรก็ตามพวกเขาทั้งหมดต้องการเงินกูโตหยาง ชุดเกราะสีดำหลัวเฟิงที่มีปีกสีดำบนหลังของเขายกแก้วไวน์ของเขาขึ้นพร้อมกับชายชุดเกราะสีเขียวและขนยาว อย่างค่าตอบแทนของเจ้าเป็นอย่างไรบ้างกูโตถามปกติแล้วคุณก็ควรรู้ไว้เหมือนกัน อมตะระดับทางการนั้นล้วนมีศพที่ไม่มีวันตายการฆ่าพวกมันทุกคนนั้นยากมากหลัวเฟิงยกแก้วของเขาขึ้น ฉันสังหารเจ้าหน้าที่ไปประมาณ100คนในช่วง 1,000 ปีที่ผ่านมา พวกเขาทั้งหมดส่วนใหญ่เป็นเจ้าหน้าที่ระดับต่ำในขณะที่มีเจ้าหน้าที่ระดับสูงเพียงไม่กี่คน และนั่นก็ยังโชคดีหืมคะแนนใช้เวลานานเกินไปในการสะสมมันยากมากที่จะฆ่าศพอมตะ ชายขนยาววางแก้วลงด้วยความโกรธสั่นศีรษะฉันอยู่ในระดับจักรพรรดิด้วย ข้าราชการชั้นยอดเห็นได้ชัดว่าอ่อนแอกว่าฉันแต่ถึงกระนั้นฉันก็ไม่สามารถทำอะไรกับพวกเขาได้การสังหารเจ้าหน้าที่หลายร้อยคนในช่วง 1,000 ปีนั้นไม่เลวแล้วยังดีกว่าฉันใช่ไหมคุณอยู่ที่ไหน ตั้งอยู่ทวีปหยานจีหลัวเฟิงได้ตอบกลับทวีปหยานจี กูโตจ้องเขแมงคุณอยู่ในระดับจักรพรรดิแล้วแต่คุณยังอยู่ที่นั่นไหม คุณสามารถมาที่สตาร์ทาวเวอร์ได้แล้วฉันอยู่ตรงนั้น สถานที่ที่อันตรายที่สุดในสนามรบที่7หลัวเฟิงยิ้มมีสถานที่ที่อันตรายอย่างยิ่งหลายแห่งในสนามรบที่7สถานที่ที่ใกล้ที่สุดจากค่ายที่26คือหอคอยดวงดาวถึงจะอันตรายแต่ก็เต็มไปด้วยการเผชิญหน้า กูโตเมื่อใดก็ตามที่คุณไปมาทำงานร่วมกันกูโตกูโต ตะโกนเสียงดังก้องและเงาทั้งสามเดินผ่านมาความกดดันอันไร้รูปร่างที่พวกเขาเปล่งออกมาช่างน่ากลัว แม้ว่าร้านอาหารจะใหญ่โตฮะกูโตโบกมือและพูดกับหลัวเฟิงว่า สามคนนี้เป็นสหายของฉันในสตาร์ทาวเวอร์ฉันได้สำรวจพื้นที่กับพวกเขาแล้วให้ฉันแนะนำคุณ หลัวเฟิงพยักหน้ามาเถอะฉันจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับหยางเพื่อนใหม่ของฉันกูโต ตะโกนบอกจักรพรรดิทั้งสามหลัวเฟิงรออย่างอดทนภายในค่ายที่26เพื่อฟังคำตอบของอาจารย์ ขณะที่ผูกมิตรกับจักรพรรดิภายในในวันที่3ในที่สุดอาจารย์ก็ติดต่อกับหลัวเฟิง ขอบคุณที่ติดตามและเข้ามารับชมแปลผิดเว้นวรรคผิดขอโทษด้วยนะครับขอบคุณครับ